ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้ฝนตกไม่ได้ออกไปไหนกันเหรอคะ ทำไมทุกคนถึงได้มานั่งล้อมวงกินฟางกันอย่างนี้ล่ะคะท่านผู้ชม ฮะ ท่านผู้ชมคะ ทำอะไรกันคะ นี่แน่วิถีควาย พอฝนตกก็กินฟางอยู่ในบ้าน เข้าบ้านมาไม่เคยถูกกับหมาเลย สังเกตจากเสียงเห่าของหมานั้น แหม เพลินดีนะ เป็นไงคะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมว่าไงคะ คุณผู้ชมนี่มีปากชมพูอยู่นิดเดียวเองนะคะ แสดงว่าคุณผู้ชมเป็นเผือกใช่ไหมคะ คุณผู้ชมเป็นเผือกนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นสีเผือกนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมได้คลุกขี้โคลนมานะคะ ในนี้มีควายเผือกนะคะ นี่คือเผือกนะคะ นี่คือดำนะคะ นี่เผือก เผือกจ้าเผือก อันนี้ล่ะ ดำใช่ไหม แหม แหม สู้กล้องซะด้วย เธอนี่ เผือก เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ น้องๆคะ สบายขนาดนี้มีที่ไหนอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เด็กเลี้ยงควาย เด็กเลี้ยงควาย โอ้โห บรรยากาศดีนะคะ กลัวกันไหมเนี่ย ไม่กลัวเลยค่ะ ท่านผู้ชมตัวน้อยๆคะ ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ <laughs> เหมือนว่านะ อยากรู้อยากเห็นด้วยเหรอ อื้อหือ อื้อหือ นี่มีเผือกค่ะ ในนี้มีเผือกหลายตัวนะคะ ว้าว หวัดดี ทำอะไรกันล่ะ ให้ เอาละคะ เผือกอยากรู้อยากเห็นแล้วนะคะ เผือกเดินมาเรื่อยๆนะคะ มีไก่ด้วยนะคะที่นี่ มีหมาด้วยนะคะที่นี่ <laughs> ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ